ค่ะนายภูมิธรรมยังมั่นใจในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งนอกจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังไม่ปิดกั้นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ แถลงวันนี้มีเพียงพรรคกล้าธรรมและกลุ่มของนายสุชาติชมกลิ่นนะคะไม่เข้าร่วมนะคะซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการรองนายกรัฐมนตรียืนยันว่าขณะนี้ยังจับมือกันทุกพรรคในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะรวมถึงพรรคกล้าธรรมค่ะเพราะยังไม่แจ้งอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งการโหวตนายกครั้งนี้พรรคร่วมรัฐบาลมอบหมายให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการโดยจะเร่งให้เร็วที่สุดค่ะส่วนจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีต้องหารือกันอีกครั้งซึ่งนอกจากมีนายชัยเกษมแล้วก็ยังมีจากพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆที่จะต้องพิจารณาทั้งนี้มั่นใจว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ค่ะ
พรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคที่ดำเนินการต่อไปให้การเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จโดยจะรายงานให้กับพรรคร่วมรัฐบาลทราบเป็นระยะในการดำเนินการนะครับก็ถ้าสภาเปิดเมื่อไหร่กระบวนการในการจะเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีก็จะเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นไปให้เร็วที่สุดเพื่อให้ระบบประชาธิปไตยกับกลไกของรัฐบาลที่จะทำงานให้พี่น้องประชาชนได้เดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็วที่สุดครับ
การที่ไม่มีพรรคกล้าธรรมมาร่วมวันนี้ทำให้เสียงของพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้กี่เสียงคะที่ไม่มีพรรคกล้าธรรมเนี่ยในการจัดตั้งในการที่จะ
ตอนนี้ยังมีครบอยู่ครับนะครับจนกว่าจะมีความชัดเจนก็ตอนนี้เป็นข่าวขึ้นมาเรายังไม่ได้รับการรายงานอย่างเป็นทางการของพรรคกล้าธรรมนะครับเพราะนั้นก็ยังถือว่าเรายังจับมือร่วมกันและก็ดำเนินการส่วนจะเป็นยังไงต่อไปก็เป็นกระบวนการที่พรรคเพื่อไทยจะไปดำเนินการต่อ
ส่วนข้อเสนอของพรรคประชาชน4ข้อในการโหวตนายกนะคะนายภูมิธรรมบอกว่าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและกระบวนการเสริมสร้างประชาธิปไตยก็พร้อมพิจารณาได้ทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ ขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการนัดประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในเวลา 10 นาฬิกานะคะซึ่งนอกจากจะมีการหารือถึงการทำงานหลังจากนี้แล้วนะคะก็จะขอมติคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะแต่งตั้งบุคคลที่จะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีค่ะ